ประเด็นร้อนเศรษฐกิจรอบวัน ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกสิบแปด ประกันสังคมเร่งช่วยผู้ประกันตนเจ็บตายจากเหตุปะทะชายแดนกัมพูชาได้รับสิทธิ์เต็มที่ทั้งผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ทั้งนี้ได้เร่งตรวจสอบสิทธิ์และให้ความช่วยเหลือลูกจ้างที่ประสบเหตุอย่างเร่งด่วน ผู้เสียชีวิต ขณะปฏิบัติงานนายจ้างทายาทมีสิทธิ์ได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทเงินทดแทนร้อยและเจ็ดสิบของค่าจ้าง สิบ ปีและเงินบำเหน็จชราภาพ ผู้บาดเจ็บได้รับค่ารักษาพยาบาลสูงสุด หนึ่งล้านบาท พร้อมค่าทดแทนการขาดรายได้และชดเชยกรณีทุพพลภาพหรือสูญเสียอวัยวะ จตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมด้วยฉันทวิช ตัณฑสิทธิ์ รมช.พาณิชย์ วุฒิไกร ลีวีรพันธ์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ และคณะผู้บริหารระดับสูงเข้าหารือกับผู้บริการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย รับฟังข้อเสนอและผลักดันความร่วมมือระหว่างรัฐ กับเอกชนอย่างใกล้ชิด รับมือความไม่แน่นอนของการค้าโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจติดตามการเบิกจ่ายงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจจำนวน สี่สิบสาม แห่งอย่างใกล้ชิดหวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้นายธิบดีวัฒนกุล ผู้อำนวยการสคร.เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐวิสาหกิจ สี่สิบสาม แห่งมีกรอบงบลงทุน สองแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยเบิกจ่ายไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท หรือ หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ของแผนการเบิกจ่ายแบ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ ปีงบประมาณ สามสิบสี่ แห่งเบิกจ่าย เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านบาท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรัฐวิสาหกิจปีปฏิทิน เก้า แห่งเบิกจ่าย ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ รัฐวิสาหกิจที่เบิกจ่ายสูงสุด สาม อันดับแรก ได้แก่รฟท รฟม และการประปานครหลวง ปีงบประมาณ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และการไฟฟ้านครหลวง